เอาล่ะ มาลองปลูกผักสลัดสดๆ กรอบๆ ไว้กินเองกันดีกว่าครับ อยากมีผักสลัดสดๆ ไว้กินที่บ้านใช่ไหมครับ ฟังดูดีนะ แต่ว่า เอ แล้วจะเริ่มยังไงดีล่ะ หน้าตาก็คล้ายๆกันไปหมดเลย ไม่ต้องกังวลไปครับ วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยให้หมดเปลือกเลย ผักสลัดส่วนใหญ่เนี่ยก็คือผักกาดหอม หรือ Lactuca sativa นี่แหละครับ โตไวมาก ในไทยเราเนี่ยมีอยู่ สี่ กลุ่มหลักๆ เลยครับ ที่ฮิตสุดๆ แถมปลูกง่ายด้วย นี่แหละครับ สี่ กลุ่มยอดฮิต มีตั้งแต่ Green Oak Red Oak ไปจนถึง Iceberg เลย พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาลงมือปลูกกันเลยดีกว่า
เริ่มจากเพาะเมล็ดกันต่อเลยครับ ง่ายๆ แค่ สามถึงห้า วันก็ได้เห็นต้นอ่อนแล้ว จะลงแปลงหรือลงกระถางก็ได้ครับ แต่เรื่องระยะห่างกับความลึกนี่สำคัญมาก
เอาเลยครับ มาถึงเคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้ผักสลัดของเราโตงามๆกัน หนึ่ง. แสงแดดครับ ผักสลัดนี่ชอบแดดมาก ต้องการแสงเต็มๆ ตลอดทั้งวันเลย สอง. เรื่องดินครับ ดินต้องโปร่งๆ ระบายน้ำดีๆ รากจะได้เดินสะดวก
แล้วก็ค่า พี เอช ของดินนะครับ ให้อยู่ที่ประมาณ หก ถึง หกจุดห้า กำลังดีเลย สาม. น้ำครับ ต้องรดเช้าเย็นสม่ำเสมอ ขาดน้ำปุ๊บ ผักขมปั๊บเลยนะ
และแล้วหลังจากดูแลกันมาอย่างดี ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วครับ ใช่แล้วครับ แค่ประมาณ สี่สิบห้า วันเท่านั้นเอง ก็พร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว เวลาเก็บที่ดีที่สุดคือตอนเช้าตรู่เลยครับ ใช้มีดคมๆ ตัดฉับเดียวที่โคนต้น
เห็นไหมครับ การปลูกผักกินเองเนี่ย มันเป็นความสำเร็จเล็กๆ ที่อร่อยและภูมิใจมากๆ
ความรู้เทคนิคดีๆ เรื่องราวเรื่องเล่ากับการปลูกพืชผ่านภาพการ์ตูน แบบสนุกๆ ติดตามกันไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ เล่าเรื่องปลูก สวัสดีครับ